ไม่มีอะไรทำ อัดคลิปยามว่าง อืม ไปด้วยไปด้วย โอเค สองคนพอดี ครบ โอเค มาแล้ว โอ้ แหลกแหลกแหลก โอ้ เด้งไหม โอเค ไม่เด้งนะ พี่เพื่อนของเงิน โอ้ ซื้อถ่านหิน อ๋อ นี่ไง ราคา ยี่สิบบาท ยี่สิบหรือยี่สิบห้าวะ ซื้อถ่านหิน ก็เป็นกระดาษให้เผา ทำไมต้องซื้อถ่านหินด้วยวะ ช่างมันเถอะ ซื้อไฟฉายก่อน ศูนย์ มานี่ มานี่ ดี อีกได้แล้ว เพื่อนรอด้วย เออ โอเค ติดไว้ตรงนี้ เพราะด้านหลังไฟมันไม่ มันตรงนี้ไม่สว่าง ไฟอยู่ตรงนี้ ใส่เชื้อเพลิงยัง โอเค ใส่แล้ว ไป ได้เวลาออกเดินทางได้ โอเค เจอบ้านแล้วฉันก็แวะมาก่อน รักษาทรัพย์สิน มาแล้ว อุ้ย เดินเร็ว เดินเร็ว เดินเร็วแต่ตีนเบา อืม เก็บเชื้อเพลิงเลย ศพในเชื้อเพลิงชั้นดี โอเค มีซอมบี้ไหมเอ่ย ไม่มี อุ้ย อุ้ย ถ้วยทองคำ ขยะ เอามาทำไม อุ๊ย เชื้อเพลิง ใช่ไหม ทำเชื้อเพลิงได้ไหม ไม่ได้ นี่ อะไรวะเนี่ย ไปละ โอ้ โมโทร ไอโมโลโทฟเหรอ โอเค น่าจะเป็นระเบิดนะ โอเค เพื่อน อะไร โอ้ เก็บใส่กระเป๋าก็ได้ เผื่อเอาไปขายได้ ขายไม่ได้หรอก โอเค อยากทดลองใช้นะ แต่ว่าใช้ในยามฉุกเฉินจะดีกว่า โอ้โหโอ้โหเก็บ เก็บ จะตาย อุ้ย มีสักตัวไหม อ่าว่า เก็บเลย เอามีอีกตัวหนึ่งด้วย เก็บเก็บเลยอุ้ยเก้าอี้เชื้อเพลิงอุ้ยเพลิงชั้นดี เห็นแล้วเชื้อเพลิงชั้นดี นี่ นี่เก็บเป็นเชื้อเพลิงเลย ต่อไปไปได้ยาวๆ เชื้อเพลิงพร้อม แต่ตัวยังไม่พร้อม เร็วๆครับเร็วๆ อ่าฮะ ขึ้นเร็ว เย่ เติมเชื้อเพลิงก่อน ขึ้นหรือยังโอเคขึ้นแล้วไปยังระเบิดเลย มันไม่ไปเชื่อมไว้หรอกเออ ไม่ไปเชื่อมไว้ โอเคมีบ้านแล้วโอ้โห หาที่อุโมงค์ บ้าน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  สำรวจเลย ไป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 ลุยลุยลุย ไปไปไป เออเอา อีกสักตัวไม่เอ่ยอุ้ยกระสุน กระสุนปืนไรเฟิลแต่เราไม่มีปืนไรเฟิล อุ้ยเราเจอขวาน ไปรับเลย เออ โผล่มา นี่กระสุนปืนไรเฟิล เก็บเป็นเชื้อเพลิง เจ้านี่เก็บเป็นเชื้อเพลิงได้ไหม ไม่รู้ น่าจะเก็บไม่ได้เก็บเก็บซอมบี้ไม่ได้ โอเค ไปเออด้วยขวาน น่าจะสับรางอยู่ความเร็วการจำกัดก็เท่ากัน โอเค เลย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  ขึ้นหรือยังโอเคไปลุยเลย สามพัน ห้าสิบกิโลเมตร แล้วเราก็เจอบ้าน แวะไหม แวะไหม เหมือนเพื่อนอยากจะแวะเพราะฉะนั้นก็แวะจะดีกว่า อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายกันหมดแล้ว ขึ้นรถไฟเร็วๆ ไปแล้ว ไปเร็วๆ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 ขึ้นขึ้นขึ้น ชิบหายกันหมดแล้วหมาป่าจะมาแล้ว เอาน้ำมันหมด ไอ้เชี่ยตกใจหมดสัตว์ เออ โอเคต้องรีบไปซอมบี้ใส่แล้ว ไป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 ต่อไปต่อ ไปเร็วๆไปไปไป เป็นพิกัดจังหวะนี้ต้องไปแล้ว อยู่บ่ได้ จะว่าไปเกมนี้ก็บรรยากาศตอนคืนนี้เสียงเพลงใช้ได้เลย อืม อืม เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนขึ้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 นเร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้นตายแล้ว ขึ้นเร็วเร็ว ไม่ใช่เพื่อนตายกัน ขึ้นเร็วเร็วสิเพื่อนขึ้น นั่นแหละรีบขับ ไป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 เก็บศพศพเข้า นั่นแหละสวยงาม อ่าเช้าสักที อ่าคืนแรกก็ถือว่าอืมใช้ได้ เอาละเจอ เจ็ดพันเมตร ในหมู่บ้านที่ซอมบี้โคตรเยอะ หายกันหมดแล้ว ของ โอเคก็ตายแล้วนะก็ถือว่าจบคลิปนี้เลยแล้วกัน จบละ